สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องของพลังงานนะครับวิกฤตพลังงานจะขัดขวางการเจริญเติบโตของประเทศนี้จริงหรือเปล่ามาลองฟังกันดูนะครับณปัจจุบันนี้ครับโครงสร้างพลังงานของประเทศไทยนะครับจะเป็นการใช้นะครับส่วนมากจะเป็นการใช้แก๊สปิโตรเลียมหรือพลังงานจากปิโตรเลียมทั้งนั้นเลยนะครับเช่นแก๊สธรรมชาติเช่นน้ำมันนะครับหรืออีกอันหนึ่งที่ใช้เยอะๆเลยก็คือถ่านหินนะครับถ่านหินที่เหมืองแม่เมาะที่ลำปางนะครับก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นปัจจัยหลักและเป็นต้นทุนหลักของพลังงานของประเทศไทยนะครับและพลังงานสำรองหรือวัตถุดิบในการที่จะก่อให้เกิดพลังงานเนี่ยสำรองของประเทศไทยเนี่ยมันลดน้อยลงลดน้อยลงทุกวันทุกวันเพราะเราใช้อยู่ทุกวันเนาะแก๊สธรรมชาติจากอ่าวไทยนะครับเหมือง ถ่านหินที่แม่เมาะก็จะปิดตัวลงอีกไม่นานนี้นะครับแล้วพลังงานทดแทนเราก็จะยังหาได้ไม่ทันนะครับเราก็ต้องนำเข้านะครับจากประเทศต่างๆขึ้นมาจากแก๊สแก๊สธรรมชาติจากตะวันออกกลางน้ำมันจากตะวันออกกลางหรือว่าถ่านหินต่างๆที่จะต้องเอาเข้ามาคำถามคือแล้วพอนำเข้ามาปุ๊บถ้าต้นทุนตรงนี้มันมันแพงขึ้นมันแพงขึ้นแน่นอนครับเพราะอะไรเพราะวัตถุดิบพวกนี้มันใช้แล้วก็หมดไปใช้แล้วก็หมดไปมีแต่จะน้อยลงน้อยลงเมื่อ supply น้อยลงราคาก็เพิ่มขึ้นเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้แน่นอนและอีกอันหนึ่งคือปัจจัยเรื่องของสงครามสงครามที่ยุโรปตะวันออกยูเครนกับรัสเซียมีผลกระทบกับเรื่องของพลังงานไหมมีผลกระทบสูงมากๆเลยครับเพราะว่าต้นทุนของพลังงานต่างๆนี้ก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นแล้วเราก็เป็นผู้รับประเทศไทยนะครับเป็นผู้บริโภคพลังงานเป็นผู้ซื้อเข้ามา net เป็น net import คือซื้อเข้ามาทำพลังงานของเราเองเมื่อพลังงานเรามีความเสี่ยงแบบนี้ต้นทุนพลังงานเราแพงขึ้นมาขึ้นไม่ใช่แต่ภาคของประชาชนหรอกครับที่รับบทหนักในเรื่องของการจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้นแต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือภาคอุตสาหกรรมครับภาคอุตสาหกรรมถ้ามีต้นทุนพลังงานที่แพงขึ้นหมายถึงว่าต้นทุนสินค้าก็เขาก็จะแพงขึ้นทำให้ผู้บริโภคก็ต้องซื้อของแพงขึ้นเหมือนเช่นเช่นกันและสองคือเขาก็ กระทบต่อเรื่องของการส่งออกเพราะว่าเมื่อต้นทุนสินค้าเขาแพงขึ้นไปแข่งขันกับต่างประเทศก็ยากขึ้นเนี่ยครับคือข้อจำกัดในเรื่องของพลังงานของประเทศไทยเป็นโจทย์นะครับที่เราจะต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะทำยังไงกับพลังงานประประเทศไทยที่จะต้องไม่เป็นเบี้ยล่างกับเขาอีกต่อไปจะทำไงให้เลิกในเรื่องของทุนผูกขาดที่ผูกขาดเรื่องของของพลังงานไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วผู้บริโภคก็จะต้องรับภาระตรงนี้ขึ้นมาอีกไม่ใช่ผู้บริโภคเดี๋ยวโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องรับภาระตรงนี้ขึ้นมาอีกคำถามคือแล้วพวกเราล่ะครับจะนิ่งนอนใจหรือปล่อยมันไปไว้อย่างนี้หรือเราจะทำอะไรสักอย่างกับมันเป็นโจทย์ที่น่าคิดนะครับมาช่วยกันคิดและช่วยกันตกตกผลึกนะครับว่าทิศทางพลังงานไทยของประเทศไทยควรจะไปในทิศทางไหนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ